เรายังคงอยู่ที่ศูนย์เกษตรพอเพียงกองบิน 46 จังหวัดพิษณุโลกแห่งนี้นะคะ ซึ่งแน่นอนด้านในยังมีพื้นที่ที่สวยงามและเป็นธรรมชาติอีกมากมาย จะเป็นอย่างไรตามไปดูกันเลยค่ะ
แถวนี้ก็จะเป็นไก่พันธุ์หายากแล้วก็ไก่ฟ้าพันธุ์หายากนะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนไม่เคยเห็นเขานะครับ
ค่ะ โอ้ ค่ะ
พอมาถึงโซนนี้ก็จะเป็นเรื่องของไก่ฟ้าครับ
อุ้ย
ไก่ฟ้าเห็นไหมครับสวย
ไก่สวยไก่นี่คุณผู้ชม
ๆหางเขาจะสวยมาก
อันนี้พันธุ์อะไรนะคะ ไก่นี่ร้องยังไงนะคะอ๋อเอกเอกเอก
โชว์ซะเลย คุณเนสถามว่าไก่ร้องยังไง
เขาเหมือนฟังเรารู้เรื่อง
ฟังเรารู้เรื่องไก่ที่นี่มีการศึกษา
<laughs> แต่รู้สึกตอนนี้เห็นหัวหน้ากบบอกว่าที่นี่มีอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เกิดความร่มรื่นก็คือไผ่
ใช่ครับที่นี่จะเป็นแหล่งรวมสายพันธุ์ไผ่
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ได้ความร่มด้วยเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับไปชม
ได้ค่ะ เดินมานิดเดียวถึงแล้ว
ใช่แล้วครับต้นไผ่เนี่ยนอกจากให้ความร่มรื่นแล้วอย่างน้อยก็มีอาหารที่เป็นหน่อของเขาเอาไปเป็นอาหารได้ใช่ครับ
ค่ะ หน่อไม้ค่ะ เย้เราได้หน่อไม้มาแล้วเราจะไปทำกับข้าวกันแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเตรียมเครื่องปรุงตรงนี้เห็นไหมครับมีพริก
เฮ้ย พริก อุ้ย
ครับ
แปลว่าเมนูวันนี้จะต้องแอบแบบ จี๊ดจ๊าดร้อนแรงนี่พริกนี่ก็ปลูกเองหน้าเดี๋ยวหนูช่วยนะคะ
ร้อนแรง ปลูกเองเป็นพริกขี้หนูสวนครับ
อ๋อตอนเด็กๆแม่ใช้
คือ
แค่กลิ่นก็รู้เลยว่าแซ่บ
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน
โอเคป่ะ ได้แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันอ๋อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับหัวหน้าสวัสดีครับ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 
พี่โน้ตสวัสดีค่ะขออนุญาตมาฝากท้องผักปลอดสารพิษผักสวนครัวเยอะมากเมื่อกี้แอบเด็ดพริกมาด้วย
ครับ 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 อ๋อครับผมอันนี้ผักของเราที่ปลูกเอง
ค่ะ
จากสวนตรงนี้เองนะครับหน่อไม้ไม่ได้โอเคเดี๋ยวพี่
หนูมีหน่อไม้มาหนึ่งหน่อทำอะไรได้บ้างอะคะ
เอาเป็นแกงป่าดีกว่าเนาะแกงป่าครับแกงป่าครับเป็นหน่อไม้ด้วยมีผักรวมหลายๆชนิดเราจะได้
แกงป่าเหรอคะใส่หน่อไม้ ได้ค่ะได้ทีนี้ในส่วนของวัตถุดิบมีอะไรบ้างคะ
วัตถุดิบของเรานะครับจะผสมด้วยหน่อไม้ด้วยก็ได้ที่หนูเอามาเนี่ยนะฮะแล้วก็จะมีมะเขือมีถั่วพลูมีถั่วฝักยาว
ค่ะ โอ
จะมีเห็ดอะไรเงี้ยจะมีผักหลายๆชนิดที่รวมกันอยู่เป็น
้ รวมเลยเป็นแกงป่ารวมผักรวม
รวม เป็นแกงป่ารวมผักรวมครับแต่เราจะใส่หลายๆชนิด
ค่ะ
ครับผมเราก็จะผักลงหน่อไม้นี่สุกยากนิดนึงแต่ฮะ
อ๋อก็ไล่จากผักที่สุกยากก่อนใช่ไหมคะ
เราจะไล่จากผักที่สุกยากไปก่อนครับหน่อไม้ที่มันสดๆนะครับมันจะส่วนใหญ่จะไม่ขม
ค่ะ เขาบอก10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10 ตาเห็นไม่เท่าทานเอง
ครับผม ครับผมครับ
เดี๋ยวเราจะชิมให้คุณผู้ชมได้ดู
ครับผมครับ
ว่าจริงหรือเปล่า
ครับผมครับ แค่นี้ครับ
แกงป่าหน่อไม้หมู
ครับผม
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอเคเดี๋ยวเตรียมซิม
เดี๋ยวเราจะ ตักใส่ชาม และเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นการชิมของ พิธีกรค่ะ
พิธีกร
อร่อยสุขภาพดีแล้วก็ไม่เสียตังค์แบบนี้ <laughs> วันนี้ขอบคุณหมวดเดชด้วยนะคะ
ครับ ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับมาครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณพี่แม่ครัวด้วยค่ะ ที่นี่ถึงเป็นอีกหนึ่งจุดที่สวยงามมากนะคะ ด้านหลังดิฉันค่ะคือเครื่องบินลำเลียงของกองทัพอากาศนะคะและใช้ในการทำฝนหลวงค่ะซึ่งแน่นอนถูกปลดประจำการแล้วตอนนี้นะคะกลายมาเป็น Nomad Homestay ซึ่งคุณผู้ชมนะคะสามารถที่จะมาพักแล้วก็ได้บรรยากาศของการอยู่ในเครื่องบินแต่จริงๆแล้วเนี่ยด้านในสามารถที่จะพักอาศัยได้ปกติเลยค่ะ Nomad Homestay เป็นการนำเครื่องบินลำเลียงของกองทัพอากาศที่ปลดประจำการมาประยุกต์อย่างสวยงาม เป็นบรรยากาศการโฮมสเตย์นอนในเครื่องบินที่แปลกน่าสนใจและไม่เหมือนใครนะคะ ที่นี่มีเป็นลำน้ำด้วย
จริงๆ ตรงนี้แต่เดิมเนี่ยลำน้ำเนี่ยจะเป็นลำน้ำที่รับน้ำเสียจากในเมืองเข้ามาครับแล้วน้ำแถวนี้ก็จะเน่า
ค่ะ ค่ะ
ทางกองบินก็พยายามจะพัฒนาพื้นที่ด้วยการบำบัดโดยใช้วิธีการคลองธรรมชาติครับ โดยให้
อ๋อ
วัชพืชบางชนิดเนี่ยแลกเปลี่ยนเอาของเสียกลับเข้าไปในตัวเขาแล้วน้ำที่ออกมาก็จะเป็นน้ำที่ใสสะอาด
ต้องขอบคุณหัวหน้ากบด้วยนะคะอยู่กับเราทั้งวันเลย
ครับยินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ นอกเหนือจากกิจกรรมนันทนาการในแบบทหารอากาศและศูนย์เกษตรพอเพียงแล้วที่นี่ยังได้เปิดเป็นค่ายลูกเสืออากาศอันเป็นที่รู้จักกันดีของเยาวชนชาวพิษณุโลกด้วยค่ะ และกำลังพัฒนาพื้นที่เพื่อการท่องเที่ยวในเขตทหารอีกหลายส่วนด้วยกันค่ะ ส่งท้ายรายการวันนี้ด้วยภาพสวยๆของกองบิน 46 จังหวัดพิษณุโลก ที่นอกจากความสวยงามแล้วยังสัมผัสได้เลยนะคะว่าจากแนวทางพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เราสามารถนำมาต่อยอดกลายเป็นทั้งแหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติได้อย่างลงตัว นำมาฝากกันในรายการวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ